สนับสนุนโดย mannature Lab คลินิกเทคนิคการแพทย์ ผู้ให้บริการตรวจเลือดเพื่อหาภูมิแพ้ในอาหาร ตรวจอนุมูลอิสระสารต้านอนุมูลอิสระ และโลหะหนักต่างๆในร่างกาย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หก ห้า สาม หก แปด สี่ ห้า ลดไขมันทรานส์ด้วยน้ำมันมะพร้าวแบบสกัดเย็นและประกอบอาหาร น้ำมันมะพร้าว mannature ต้านอนุมูลอิสระและลดความเสี่ยงก่อโรค ด้วยน้ำด่างแบบบรรจุขวดค่า พี เอช แปดจุดห้า Alkaline Water by mannature เครื่องฟอกอากาศ mannature กรองโลหะหนักและฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอนได้ โดยไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรอง
ใกล้ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม ดีใจมากเลยนะคะที่เขาเปิดคอร์สสอนทำน้ำผักปั่น เพราะว่าต่อไปนี้พี่จะมีผักไว้บริโภคแล้วเราก็จะได้ไม่ป่วยไปไปดูกันว่ามีคอร์สอะไรบ้างค่ะ ค่ะพี่ขวัญสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชม
ค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญด้านในเลยค่ะ
ไปเลยค่ะไปด้วยกันค่ะ
ค่ะไปด้วยกันค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในบรรยากาศห้องเรียนร้านดอกข้าวค่ะก่อนที่เราจะเรียนเราจะต้องดูแลตัวเองให้เรียบร้อยก่อน
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยอันนี้ใส่ไปเที่ยวได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราจะต้องมีสูตร
ค่ะ
สูตรในที่คือตั้งแต่ว่าชุดสูทตั้งแต่
อาชุด ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นแบบอย่างนะคะก็คือเอ่อมีหมวกมีการแต่งกายอะไรทุกอย่างเนี่ยต้องพร้อม
ค่ะ ค่ะ การแต่งกายของค่ะ ค่ะค่ะ
ชุดสำหรับเรียนนะคะพี่ขวัญแนะนำเลยค่ะอื
ค่ะ ค่ะวันนี้เราจะเรียนเป็นของที่ร้านก็เรียกว่าสูตรคอร์สน้ำผักด้วยจิตจากใจ
อหือ
นะคะก่อนอื่นเราต้องแต่งกายให้เรียบร้อย
อือหือ
นะคะเสื้อผ้าที่ใส่หรือชุดที่ใส่ต้องคือสะอาดเก็บผ้าผมให้เรียบร้อย
ค่ะ
นะคะ
อือหือ
เวลาอาหารหรือสิ่งที่เราทำออกมาก็จะได้สะอาด
อือหือเรามีทีมงานด้วยพร้อมรอจะแต่งตัวให้พริกแต่ว่าก่อนแต่งตัวนี่ค่ะต้องแนะนำก่อนค่ะเป็นพี่โรสนะคะพี่โรสคือจะมาเรียนทำคอร์สน้ำปั่นกับพริกด้วย
นะคะค่ะ ค่ะมีทีมงานค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้พี่โรสค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เพราะว่าตอนแรกๆก็เป็นคนที่รักสุขภาพ
ค่ะ
แล้วก็มาแวะร้านคุณขวัญบ่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ไอศครีมเอยแล้วก็น้ำผัก ผลไม้ต่างๆ เพื่อรักษาสุขภาพ
อือหือ
ค่ะ
แล้วก็ติดใจ
ค่ะ
รสชาติอร่อย
ค่ะ
ก็เลย แนะนำให้ลูกมา
อือหือ
ค่ะ
เรียนดูเพื่อจะไปดูแลคุณแม่
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าก็ยัง
คุณลูกเรียนไปแล้วเป็นไงคะ
คุณลูกเรียนไปแล้ว
คุณลูก
ดีอร่อยแต่ว่าเป็นอะไรที่เขาไม่ชอบเหมือนเหมือนอย่างคุณแม่
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาจะชอบผลไม้มากกว่า
อืม
ค่ะ
แต่นี่มีผักผสมด้วย
ค่ะ ค่ะ
อืมคือคุณลูกชอบผลไม้แต่
เขา
ค่ะ
คุณแม่ชอบผัก
ค่ะ
ทั้งผักทั้งผลไม้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอือฮึ
แต่ทีนี้ก็เลยถ้าลูกบอกว่าไม่ ไม่ค่อย
ลูกยังไม่ไม่ชอบไม่ไม่
ยังไม่ชอบ
คือยังกินผักไม่ค่อยได้ค่ะน้องพริกคุณ
คุณแม่ก็เลย
อ่าฮะ
ลูกค่ะ
จะมาเก็บตก
อ่าคุณแม่มา
คือคุณลูกไปเรียนแล้วยังกินไม่ได้ใช่ไหมคะเอาไปทำแล้วทำยังกินไม่ได้อย่างนี้เหรอคะหรือไง
อ่าคือคือลูก
ไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะ
เขากินได้
อ่าฮะ
คืออร่อยแต่เพียงแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มทำให้คุณแม่ทาน
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่เพียงแต่เขาบอกว่าเขาไม่ไม่ไม่ค่อยชอบ
อืม
ที่จะมาทำแบบนี้
กินผัก อืมค่ะ
อือฮึ
คุณแม่ก็เลย อยากจะมาเก็บตกด้วยตัวเอง
อ่าฮะ
ค่ะก็เลยเข้ามาใหม่อีก
ก็เลยมาในวันนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เลยเป็นแขกรับเชิญของเราไปโดยปริยายนะคะต้องเดี๋ยวต้องอยู่กันยาวๆนะอยู่เป็นให้กำลังใจกันในการทำเอ่อเรียนน้ำผักปั่นนะคะ
ทีหนึ่ง ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาใส่ชุดกันดีกว่าอ่ะเตรียมแล้วนะผู้ช่วยพร้อมนะคะถ้าอย่างนั้นพี่พี่ขวัญช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะอ่าค่ะ ค่ะค่ะ
อ่ะเป็นยังไงนี่ตอนนี้เราเหมือนกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชุดพร้อมเลยเหมือนเข้าห้องแลบทำอะไรสักอย่างเลยนะนี่เราแค่มาเรียนทำน้ำผักปั่นนะพี่ขวัญ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะแค่ชุดก็มั่นใจแล้วนะคะ
อ่า อ่าฮะ
มั่นใจเพื่อที่จะทำออกไปท่านใดที่มาเรียนนะคะน้องพริกก็จะเลยมีความรู้สึกว่ามั่นใจ
ค่ะ อือฮึ
นะจากการแต่งกายความมีสุขภาพดี
อือฮึ
ของคนทำ
อืม
สะอาด
ถึงแม้ว่าเราแล้วถ้าสมมติเราไปอยู่บ้านอ่ะเราเราเราทำน้ำพงน้ำผักปั่นเองเราต้องใส่ชุดแบบนี้ไหม
ค่ะ อ่าจริงแล้วควรจะแต่งให้เรียบร้อยนะคะ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะเก็บเผ้าผมให้เรียบร้อย
อือฮึ
เวลาเอาสมมติว่าจะเปิดร้านนี้ค่ะลูกค้ามองเห็นคนทำข้างในก็รู้สึกน้องพริกถ้าน้องพริกไปทานอาหารถ้าแบบเชฟหรือคนที่ทำอาหารให้เรากินแต่งกายเรียบร้อยอย่างเงี้ยน้องพริกคือมาตรฐานหรือความน่าเชื่อถือถูกไหมคะ
อ่าฮะ อ่าฮะคือเป๊ะออกไปเลยคือพอเปิดร้านปึ้งหรือ
เป๊ะค่ะเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ออกเปิดประตูไปพบปะผู้คนก็คือฉันพร้อม
ใช่ค่ะ พร้อมค่ะค่ะ
คือความสุข
ความสุข
มาจากความความรู้สึกว่าเราพร้อมเรามีพลังแล้วถ่ายทอดออกไปก่อนที่เราจะลงไป
ใช่
cooking
ใช่ค่ะ
ปรุง
ค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
นะ
เพราะฉะนั้นน้ำผักผลไม้ของร้านดอกข้าวเนี่ยจะบอกว่ามันคือเอาหญ้าทั่วไปหญ้าม้านี่มาปั่นแล้วก็ใบอ่อมแซบพี่ขวัญยังรู้สึกว่าทำไมถึงกล้าเปิดสอนเพราะมีความรู้สึกว่า ยังไม่มีใครเขาทำแล้วก็ตัวเองถึงกล้าเปิดสอนเพราะว่ามันอาจจะช่วยผู้คนในประเทศไทยเนี้ยไปที่ไหนก็มีกินเพราะอย่างน้อย
อือฮึ อือฮึ
คนที่มีปัญหาด้านสุขภาพ เพราะตอนนี้ก็มีมาเรียนกันหลายภาคแล้วนะคะภาคใต้ก็มาชลบุรีก็เริ่มมา
อืม
ก็คือมาทั่วๆไป คือถ้าพี่มีความรู้สึกว่าถ้าพี่ไปไหนหรือคนไข้ที่มีปัญหาสุขภาพเนี่ยก็ไปตามแบบลูกศิษย์ที่มาเรียนใช่ไหมคะเราก็จะบอกให้ไปที่ไหนหรือมีปัญหาสุขภาพคือคนไข้คนป่วยที่เข้ามาใช้บริการคือผู้มีปัญหาเรื่องมะเร็ง
ค่ะ อือ
ก็จะมีรู้สึกค่ะ
คือ วันนี้เนี่ยนอกจากเราจะได้แนวคิดที่เป็นประสบการณ์แลกเปลี่ยนจากครูของเราในวันนี้นะคะพี่ขวัญนะคะจะสอนเกี่ยวกับแนวคิดการดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจด้วยไม่ใช่แค่ทำน้ำผักปั่นเท่านั้นมันต้องมาจากภายใน
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเรื่องอีกเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของผู้หญิงวัยทองใช่ไหมหรือว่าผู้ที่เข้าสู่อายุ
ใช่ค่ะ
เลขหกแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงในร่างกายแล้ววิธีคิดเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องแก้ไขปรับปรุงอย่างไรพี่ขวัญ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ประสบการณ์ตรงของพี่ขวัญจะนำมาบอกเล่าในวันนี้รวมไปถึงการใส่ใจแม้กระทั่งการเลือกผักการใช้น้ำ
ตรงค่ะ ใช่ค่ะ
โมเลกุลของน้ำก็ยิ่งสำคัญนะแล้วก็คือทุกอย่างมันคือชีวิตหมดเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
รวมหมดเป็นไม่ใช่วิธีแค่การทำน้ำผักปั่นเท่านั้นแต่มันเป็นสูตรธรรมชาติบำบัดที่ออกมาจากภายใน อ่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวกำลังจะดูเมนูว่าวันนี้ เราจะ ทำได้กี่เมนู <laughs> สำหรับตัวคนเรียนเองเนี่ยเริ่มจะไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่ามีประมาณสิบกว่าเมนูที่ถ้าผู้เข้าคอร์สมาเรียนกับพี่ขวัญเนี่ยจะได้เรียนนะคะอันเนี้ยน้ำข้าวกล้องงอกเดี๋ยวให้เจ้าของคอร์สบอกดีกว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะวันนี้เริ่มนะคะก็จะมีตั้งแต่น้ำ basic พื้นฐานน้ำคลอโรฟิลนะคะมะเจิด
ค่ะ อืม
น้ำคลอโรฟิลมะเจิดมะปรุงแล้วก็น้ำผักปั่นน้ำผลไม้ปั่น น้ำข้าวกล้องงอกน้ำงางอกน้ำกระชายโหระพาน้ำสับปะรดโหระพาผลไม้รวมปั่นแล้วก็อีกตัวสุดท้ายตัวเด็ดที่สุดสำหรับผู้ที่ต้องการฟื้นฟูและซ่อมสร้างร่างกายก็คือสูตร ผลไม้เรียกว่าสูตรมะม่วงหางมะนาวโห
โอ้โห
อันนี้ค่ะ
ออกมาจากวรรณคดีเลยว่างั้นเถอะนะ
ค่ะ และใช่ค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสูตรซุปผักรวม
โอ้โหซุปผักดีมากเลย
ค่ะ ใช่ค่ะซุปผักรวมค่ะ
คือ เอ่อน่าจะกินง่ายรับประทานง่ายเหมาะสำหรับผู้ป่วยด้วย
ง่ายค่ะค่ะ ผู้ป่วยด้วยผู้รักสุขภาพแล้วหน้าตาออกมาสวยด้วยค่ะน้ำซุปผัก
อือฮึ อือฮึแต่ว่าไฮไลท์สุดๆของร้านดอกดอกข้าวเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ดอกข้าวค่ะ
ก็คือพี่ขวัญต้องปลูกเอง
ค่ะ
เด็ดเองล้างเองทำเองแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยถ้าสนใจจะทำน้ำผักปั่นเนี่ยคุณจะต้องทำเองแบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือมีข้าวสาลี
มีข้าวสาลี
มีไอ้ตัวนี้ตัวนี้อะไรคะ
ค่ะ อ่าต้นหญ้าม้าค่ะ
ย่าม้ายาวๆนี่ย่าม้าเนาะ
หญ้าม้า หญ้าม้านี่จะไม่มีขายตลาดเพราะฉะนั้นท่านที่มาเรียนต้องปลูกตัวนี้เองเป็นวัตถุดิบที่จะต้องมีใช้อยู่ตลอดนะคะแล้วก็อ่อมแซบด้วยอ่อมแซบก็ไม่มีขายตลาดเพราะฉะนั้นก็ต้องปลูกเอง
อ่า ฮะฮะ อ่อมแซบทำน้ำผักปั่นก็ได้ทำอาหารก็ได้
ได้ค่ะทำซุปก็ได้
ทำซุปก็ได้
ซุปผักก็ได้โดยใช้อย่างเงี้ยแทนตำลึงได้อีก
ค่ะและอันนี้ก็คือ
นะคะ ใบยะนางก็ต้องปลูกเอง
โอ้โหอันนี้สมุนไพรอย่างดีขาดไม่ได้เลยนะคะนี่คือคือสี่สี่ตัวที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
ที่พี่ขวัญเนี่ย
ขาดไม่ได้
ต้องฟิกเลย
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรคะพี่
มีความรู้สึกว่าตัวนี้เป็นหัวใจหลักคือคือรักมากเลยมันช่วยสำหรับรักษาแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเราเรามีอาชีพ พี่ขวัญรู้สึกว่าในชีวิตเนี่ยจะแบบรักและขอบคุณย่าม้าทุกอย่างที่เป็นสูตรนี้มากเลยเพราะว่าสามารถทำรายได้ให้เราเรามีอาชีพ
อ่าฮะ
แล้วก็สอนคนอื่นให้ไปทำรายได้ แล้วก็ได้ช่วยช่วยเหลือผู้คน ช่วยเหลือผู้คนที่รักสุขภาพผู้ที่มีอาหารรักสุขภาพ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นยังไม่มีใครมาทำตรงนี้ ถึงแม้พี่ขวัญทำหรือคนอื่นทำแต่ทีนี้เราก็คือจะแบบ อาอยากจะพาทุกท่านให้ทำได้ด้วยหลักการ
อืม
ที่เราศึกษาอยู่ หลักการยังไงตั้งแต่การปลูกการล้างการเก็บการ เวลาเราจะทำน้ำที่อร่อยเนี่ย เราจะต้องฝึกยังไง ที่สำคัญก็คือกำลังใจหรือจิตของคนทำพี่มีความรู้สึกว่าเราใส่ใจลงไป
อือฮะ
เรารู้สึกว่าเอาถ้าเราแต่งตัวสวยทุกอย่างคลีนถ้าใจเราไม่สวยมันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรานี่แหละคือตัวหลักเราต้องใจสวย
อืม หมายถึงว่า
ค่ะ
คือเราเราทำน้ำผักปั่นรับประทานเองเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าคุณดื่มเข้าไปมันดีต่อสุขภาพไม่ใช่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้พี่ขวัญบอกว่ามันต้องเริ่มมาจากภายในใจเราก่อน
ใช่
ถ้าใจเราสวยเรารับประทานของดีเข้าไปเรายิ่งทั้งสวยทั้งภายนอกภายในว่างั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะออกมาจากใจเรา
เออ แต่มันคือต้องเริ่มจากการปลูกไงพี่บางที
ค่ะ
<laughs> มันยากไปไหม
ก็ยากค่ะปลูกปลูกแล้วก็เก็บช่วงที่เก็บตอนเช้าหรืออาสมมติว่าหญ้าม้าเราควรจะตัดตอนไหนอันนี้จะอธิบายให้ฟังตอนเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้น
อืม ค่ะ
เราก็ตัดใช้วันต่อวัน
อืม
นะคะก่อนพระอาทิตย์ขึ้น
อันนี้ก็ปลูกทั่วเต็มบ้านไปหมดแหละมีตรงไหนตรงไหนก็ปลูกไปได้
อ่าใช่ค่ะต้องปลูกค่ะปลูกขึ้นง่ายใช่ค่ะแต่เราต้องใส่ความรักความแบบนี้นะคะเวลาไปตัดหรือเก็บเราก็ต้องขออนุญาต
อือฮะ
ก็ต้องคุยดีๆ
อือฮะ
พี่ขวัญก็จะบอกว่าย่าม้าคะขวัญจิลาขออนุญาตตัดใบย่าม้าไปทำน้ำโคลอฟิลดูแลตัวเองแล้วก็ให้กับผู้คนที่เป็นลูกค้าให้สุขภาพดีได้น้ำโคลอฟิลที่ดีนะคะ
อันนี้คือเราเราเหมือนกำลังจะมาไม่ใช่เรียนแค่ทำสูตรน้ำผักปั่นนะเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาตัวเราด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เริ่มจากความคิดอันดับแรกเลยเออ
ค่ะ ค่ะ
ต้องคิดบวก
ค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
แต่แต่อีกอย่างหนึ่งที่คุณขวัญยังไม่เคยพูดเลย
ค่ะ ค่ะ
คือตัวเองมาเนี่ยประทับใจตรงที่ว่า
ค่ะ
ปลูกด้วยตัวเอง
ค่ะ
เราดูแลด้วยตัวเอง
ค่ะ
มันก็เลยปลอดสารพิษ
อ่าใช่ไร้สารพิษใช่ค่ะ
ชอบถูกใจมากตรงนี้
ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ฟิตเนสใจกลางถนนรัชดา ต้องรัชดาฟิตเนส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง